โอ้ มื้อนี้แม่น้องเล่มีเรื่องปาฏิหาริย์มาเล่าสู่ฟัง อยากให้พี่กุ้ง <laughs> ได้ดูคลิปนี้นำเนาะ น้องนุ่น คนที่มาเที่ยวบ้านแม่น้องเลก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับชีวิต ขอพรพระแม่รัศมีก็วันนี้ก็เลยเอาของมาถวายพระแม่ แม่น้องเล่ก็สิให้เบิ่งเนาะว่าน้องนุ่นเอาหยังมาให้ถวายพระแม่แหน่ น้องนุ่นก็ได้ทุเรียน แตงโม กล้วย ซัมแว่ แตงโม แตงโมในเกาหลีแล้วก็ อัน พกซุงงา ลูกทอพกซุงงา แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี่ น้องนุ่นวันนี้เขาก็จะ พาไปซื้อของให้พระแม่ <laughs> นี่ก็เป็นน้องนุ่นเนาะกับ เล่าก็ได้ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อะไรน้องนุ่น
การงาน การเงิน
มาบอกอยู่พี่ <laughs> ได้อะไร
ได้งานได้เงิน การงานการเงิน
ความรักกับสมหวังเป็นบ่
ความรักค่อยตามมา ความรักกำลังตามมา
<laughs> ตอนนี้ขอเรื่องงานเรื่องเงินน้องนุ่นก็ได้ ไปนี่แหละไปไม่กี่วันก็
15 วัน
15 วันก็ไม่อยากจะบอกเลย
15 วัน
ร่ำรวยกลับมา เนาะเอาแม่น้องเลก็เอามาฝาก เอา คือน้องนุ่นเขาศรัทธาเขาก็ได้ศรัทธาเหมือนแม่น้องเลก็ได้ วันนี้ก็จะไปดู เดี๋ยวจะไปดูอะไร เดี๋ยวจะเอาคลิปมาให้เบิ่งเนาะ แล้วแม่น้องเลจะเอาอะไรโชคดีอะไร อีกติน้องนุ่นโชคดีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง ให้เจ้าตัวเขาเล่าดีกว่า แม่น้องเลก็ลาไปแล้วเด้อไปแล้วจ้าไป แล้ว